ผมรับประกันเลย ถ้าถ้าผมบอกถูกเนี่ย ปู่ถวายปู่เอาน้ำพกให้ผมกินทุกวันนะ
ครับ
ก็เลยบอกโยมแม่
ครับ
แล้วลูกสาวของโยมแม่เนี่ยเขาเป็นคนชอบเขาซื้อทีเนี่ยเขาไม่ซื้อน้อย
ผม อา
เออ เพราะว่าเขาเป็นนักธุรกิจ
ครับผม
แต่เขาก็เล่นเขาชอบเล่นพวกนี้ด้วย
ครับ
อืม
เขาก็เลยไปซื้อหลายหลายเจ้านะ
ครับ
ค่ะ
เขาไม่ได้ซื้อเจ้าเดียวเขาซื้อเป็นสิบเจ้านั่นนะ
ครับผม
ค่ะ
เจ้าเจ้าละตัวละตัวละหนึ่งหมื่นคูณหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นคูณหนึ่งหมื่นอย่างเงี้ย
โอ้
ครับป๊าด
เออเขาเล่น
ได้หลายปานใดปู่
ก็มันก็ได้ทั้งหมดนะมันสิบเก้าล้านน่ะที่เขาได้นะ
โอ้ ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมวันนี้เรามาที่ปู่สำนักสงฆ์นะครับผมสำนักสงฆ์รอยพญานาคนะครับ เอฟ ซี เป็นแหล่งใหม่นะฮะวันนี้เราได้มีโอกาสมาถ่ายแนวทางนะครับ เอฟ ซี ครับผมแล้วเราก็มาเจองานบวงสรวงพอดีนะฮะงวดที่ผ่านมาแตก ศูนย์หก นะครับผมสำหรับแนวทางปู่นะฮะปู่ก็เล่าประวัติให้ฟังนะครับผมว่าสถานที่แห่งนี้เคยมีลูกแก้วขึ้นนะครับผมแล้วก็เคยเห็นรอยพญานาคขึ้นหลังคานะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เอฟ ซี ครับผมครับแล้วก็แนวทางตัวเลขเคยถูก สิบเก้า ล้านนะครับผมเดี๋ยวไปฟังจากปู่ดีกว่านะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะครับแล้วก็จะไปสอบถามแนวทางจากหลวงปู่กันครับผมไปตามมาครับผม ปู่คร
เจริญพั
บ
รโอ้มื้อนี้มากันหลายหน้าหลายตาเนาะ
ครับมื้อ
ค่ะ
ครับผม
นี้ได้นำช่องใหม่เข้ามานำสองสามช่องครับ
เอออนุโมทนาสาธุ เออ
มีเบิกทรัพย์โอปอแล้วก็อะไรอีกล่ะ
ดวง
ฮะ
น้อง
ดวง
ดวงครับแล้วก็
ดวง
น้อง
อ๋อ
น้องค่ะ
อืมแล้วก็น้องสาวบ่อีกผู้หนึ่ง
ใช่เบิก
สี่ช่องห้าช่อง
เบิก
สอง
ปู
หกช่องครับผม
หกช่อง
หกช่อง
ช่อง
ครับผม
โอ้อ่าเจริญพรก็ขอให้เจริญเจริญกันทุกผู้ทุกคน
อ่า ครับสาธุสาธุ
คือที่ตามมานี่ไม่ใช่อะไรครับ ได้ยินข่าวว่าพญานาค
ครับ
ขึ้นวัดหลังคาอะไรเนี่ยครับปู่ ผมก็เลยได้ยินข่าวผมก็เลยรีบตามมาเลยครับผม เป็นยังไงครับปู่
ก็ เท่าที่เท่าที่ผู้เฒ่าผู้แก่
ครับ
เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังอาตมาก็มาไม่ทันหรอก
ครับผม
ครับ
ก็มามาก็ได้มาตามรูปนี่แหละ
อืม
เพราะรูปที่เขาถ่ายไปนะมันเขาเขาเอาไปคนที่ถ่ายได้เขาจะเอาไปขายไว้ง่าย
ครับ อ๋อครับผม
อืมเขาถ่ายติดหรือว่าไงปู่เขาถ่ายติดโอ
เออเขาถ่ายติด มันเป็นเป็นภาพที่แปลก้มากก็คือภาพถ่ายติด
ค่ะ
อืม
เออ
ยังมีอยู่บ่ค่ะปู่ว่า
แล้วก็เป็นภาพที่รอยรอยพญานาคที่อาจารย์ชี้ให้ดูน่ะ
อืม ครับ
ครับผม
มีคนมีคนไปทักว่าเอ้าแล้วนี่มันรอยอะไรใช่ไหม
ครับ โอ
อันนี้มันร้อยอะไร
ครับผม
พอพอทักแค่นั้นน่ะก็เหมือนกับท่านเลื้อยไปข้างหน้าเป็นรอยนำหน้าไปเลย
โอ
ครับผม
เออ
้ครับผม
นั่นแหละคือภาพเดียวกันกับภาพถ่ายติดนั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละเป็นรอยรอยแท้ๆเลยต่อหน้าต่อตาเลย
เป็นช่าง ช่างเป็นคนถ่ายใช่ไหมครับปู่
ช่างช่างถ่ายรูปสมัยก่อนเป็นเป็นกล้องฟิล์มใช่ไหม
ครับที่ที่วัดเรานี่ใช่ไหมครับปู่
ที่วัดเราเนี่ยข้างบนเนี่ย
โอ้ ครับ
พอทางท่านขึ้นไปท่านขึ้นตั้งแต่บ่อนี้
ครับ
อาจารย์ก็เพิ่งมารู้ว่าลูกแก้วเพิ่งขึ้นขึ้นอยู่ตรงนี้
เอามีมีลูกแก้วขึ้นอีกเหรอครับปู่
ขึ้น ขึ้นบ่อยมากจนพ่อสวัยเนี่ยมาทำคลิปไหนก็คุยแต่ลูกแก้วให้ฟังเพราะท่านขึ้นบ่อย
ลูก ลูกแก้วขึ้นเป็นดวงอย่างนี้เลยเหรอครับปู่
ขึ้นเป็นดวงสว่างแล้วก็ลอยไปตามปลายไม้ไปเลย
โอ
เนี่ยตั้งแต่บ่อเนี่ย
้
แต่ก่อนเนี่ยอาจารย์อยู่กุฏบนก็ไม่เห็น
ครับ
ก็ไม่เห็นว่าท่านขึ้นตรงไหน
ครับ
ครับผม
เห็นแต่ท่านลอยไป
อื
ทีนี้พอมาทำข้างล่างเนี่ยมาขุดบ่อข้างล่างนี่ถึงได้รู้
ม ครับ
ตอนขุดนะก็ได้ลูกแก้วขึ้นมาลูกหนึ่ง แต่ตอนเนี้ยโยมโยมทางทางกรุงเทพที่เขามาสร้างวัดเนี่ยเขาขอ
ครับ
อ๋อ
เขาขอเอาไปเอาไปบูชา
โอ้
เออ
ครับ
โอ้เสียดายเนาะ
ตอนนี้ตอนนี้เขายังตอนนี้เขายังยังไม่ได้คืนเขายังไม่คืนแต่ก็อยู่บ้านเขานั่นแหละ
อืมได้ไม่ได้ไปเห็น
ครับ
อ๋อ
เออ
ลูกใหญ่ไหมครับปู่
ก็ลูกประมาณถ้าจะไล่กันจริงๆเนี่ยก็ประมาณแก้วเนี่ย
โอ้ลูกใหญ่นะครับปู่ก็ถือว่ากำกำมือเนี่ยเนาะ
ประมาณแก้วเนี่ย เออแต่เป็นลูกแก้วที่ไม่
อ๋อ
ที่ไม่เจียระไนนะไม่เหมือนลูกแก้วอ่ะที่เราเจอกันอยู่ตามร้าน
อ๋อครับ
ครับ
มันจะเป็นลูกแก้วคล้ายๆขลุกขลักคล้ายๆเพชรอ่ะเพชรที่ยังไม่ได้เจียระไนอ่ะ
อ๋อครับผม
มันจะใสๆอย่างนั้นเลยใสปิ้งอย่างนั้นเลย
อืม แต่ว่าไม่กลมเหรอครับปู่
ไม่กลม
เสียดายปู่ไม่ได้เก็บไว้เนาะ
เป็นเป็นเหลี่ยมขรุขระใช่ไหมครับ
เออมันเป็นเหลี่ยมขลุกขลักมันมันมันไม่แต่มันกลมอยู่แต่มันมันมันยังไม่ไม่กลมเหมือนกับที่เขาอยู่ตามร้านเลยนะ
อ๋อ
โอ
ครับผมครั้บ
ครับผม
มันจะเป็นเป็นคล้ายๆกับเกล็ดสับปะรดอย่างเงี้ย
ครับครับครับผมครับครับอืมครับผม
เออ
เมื่อ
โอ้
ก็ไปไปแมคโครมันขุดขึ้น
คืน
ครับ
เออ
แมคโครมันขุดขึ้นก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอะไร อาจารย์ก็เดินตรวจงานธรรมดา
ครับผม
แต่พอมันตะวันเที่ยงวันใช่ไหม
ครับครับ
เดินไปมันมันมันแสงมัน มันสาดขึ้นมา
โอ
โอ้แสง
้
มันสาดขึ้นมา
ส่อง
กระทบหน้าเลยก็นึกว่าเป็นกระจก
ครับ
ก็เลยเดินเดินไปดูขี้เลนเต็มหมดเลยนะ
ครับ
ขี้เลนเลยขึ้นเขานั่นนะ
โอ
ครับ
้
เดินเข้าไปดูอ่ะ
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ไปถึงก็ไปไปล้วงเอาล้วงเอาขึ้นมาก็ไปล้างอ้าวนี่มันลูกแก้วนี่หว่า
ครับ โอ้
พอดีโยมโยมคนที่เขา มีบารมีน่ะนะที่เขามาสร้างเนี่ย
ครับ
ครับครับ
เขาก็ขอขอไปบูชา
อืม ครับ
แล้วก็เป็นเป็นโยมแม่อุปถัมภ์ด้วย
ครับผมอืม
เขาขอเขาขอไปบูชาที่นครปฐมตอนนี้
แสดงว่าได้โชคบ่อย
ครับผม อืม
ได้บ่อยโยมแม่
ตลอด
โยมแม่นี่ได้ได้ทั้งโชคโชคขายที่ได้
อื ม
ได้ทั้งถูกหวยแกเคยถูกหวยด้วยสิบล้าน
โอ
โอ้โห
ป๊าด้ถูกหวยสิบล้าน
เออเคยเคยถูกด้วยนะ
ปะทู
อืม
ป๊
สิบล้านเลย
จนจนไป
าด
เหรอครับปู่
ซื้อคอนโดเออไปซื้อคอนโดไอ้เขาเรียกว่าอะไร
อืม
ไอ้คอนโดมิชั่นอะไรนะ
ครับครับ
คอนโดมิเนียม
ค่ะ
เออคอนโดมิเนียมได้หนึ่งหนึ่งชุดเลยอ่ะ
โอ
โอ
้
หนึ่งหลัง้เลยอ่ะ
สุดยอดเลย
ครับผม
เออสมัย
ครับผม
ป๊
นั้นนะอยู่
ครับ
าด
นครปฐมนะ
ครับ
ก็จนแกพอใจแกพอใจแก พอใจมากแกถวายที่ให้อาตมาห้าไร่เลย
โอ
โอ้
ที่
้
โห
นครปฐมเนี่ย
ครับผมอืม
สาธุครับปู่
ตอนนี้กำลังประกาศขายอยู่ใครจะซื้อก็ช่วยมาซื้อหน่อย
โอ
โอ้ครับ
้
โอ้ปู่
เออ
ผม
จะ
เออขายไม่แพงหรอกไร่ละสิบสองล้าน
อืม โอ้
โอ้โห
ในโพงานเลยปู่
จะมาสร้างวัดเนี่ย
โอ้ปู่ปู่วัดปู่นี่กำลังสร้างนะครับเนาะ
เออ กำลังสร้าง
ครับ
สร้างขึ้นเมื่อปีสร้างจริงๆลงมือสร้างศาลาเอ่อ ไออาคาร
ครับผม
ต่างๆเนี่ยเพิ่งสร้างขึ้นเมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับผม
ครับ
อืม
เมื่อเอ่อ
โอ้สร้างสร้างบ่กี่ปีมานี่เนาะปู่เนาะสองสามปีมานี่
สร้างสร้างปีเดียว
ครับผม
สร้างปีเดียว
ได้สร้างจริงๆปีเดียวพอ
ครับ
พอเริ่มลงมือสร้างในโควิดก็เริ่มลงใช่ไหม
ครับผม
ครับผม
โควิดโควิดก็เริ่มลงโยมฮ่องกงว่าจะมาเนี่ยก็ไม่ได้มา
ครับ ครับ
โอ
อ่าปู่บัดนี้อันเฮ็ดนี่แล้ว
้
อืม
บัดนี้ปู่สิเคยได้ยินว่าสิสร้างอ่าพระ
พระพุทธรูป
พระพุทธรูปองค์
ปางเปิดโลกองค์ใหญ่
ปาง โอ
ครับผม
สูงสิบเก้าเมตร
้
สูงสิบเก้าเมตร
ครับ
อืมความสูงสิบเก้าเมตร
ครับอืม
ความสูงสิบเก้าเมตร
เออ
เอ่อที่ที่วางศิลาฤกษ์มื้อนั้นบ่ครับ
นะฮะ
แม่น
ที่ทำเครื่องบวงสรวงมื้อนั้นครับ
เอ่อที่เฮ็ดที่มือนั่นล่ะ
อ๋อครับ
กับบวงสรวงเพื่อเบิกเบิกเลิกขอขอสั่ง
อืม ครับผม
ขอสั่ง
โอ้ตาตั้งแต่ตาปู่ว่าสิขอสร้างอันนี้มาปู่ก็เลยไปเห็น
อืม
ลูกแก้วบ่ปู่
มันมันมันเห็นมันเห็นก่อนหน้านั้นก็เห็น
เมื่อคืน
อืม
เมื่อคืนบ่
ที่ปู่ว่าเมื่อคืน
เมื่อคืนนี่ก็เห็น
เอาเมื่อคืนเห็นมันหมานเลย
มันหกทุ่มเกือบหกทุ่มเอา
ครับ
ก่อนจะบวงสรวงนี่เห็นแต่ก่อนเมื่อคืนเลยบ่ค่ะ
เตียวหกทุ่มซะ แม่น
อืมเป็น
โอ้เพิ่
เพิ่น
จั่งใด
นมา
ดีใจเด้
ปู่เล่าให้ฟังหน่อยครับ
เพิ่นดีใจ
โอ
เพิ่นดีใจ้เฮาบวงสรวง
เออครับเพิ่นดีใจเพิ่นสิแสดงอาการต่างๆคือยังโยมพอมาเที่ยวก่อนเพิ่นสิพุ่งขึ้นแม่นบ่เพิ่นสิพุ่ง
ครับผมครับ
อืม
ขึ้น
อืม
แต่มาเที่ยวนี้เมื่อคืนนี่เพิ่นลอย
อืม
ลอยอยู่อยู่เหนือน้ำน่ะอยู่ผิวน้ำน่ะบ่ไปไส
ครับ อืม
บ่ขึ้นบ่ลงลอยอยู่จังซั่นล่ะ
เป็นแสง
ครับ
เออลอยไปลอยมาก็หายหายหายลงมองนั่นล่ะ
อืม
หายลงหม้องขึ้นบ่ครับ
เออมองขึ้นนั่นล่ะ
โอ้ครับผมอืม
เออ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยว่าเออมื้อนี้ก็มาแปลกอีกแล้ว
เออเพิ่นดีใจปู่บวงสรวง
เออเพิ่นดีใจ เออเพิ่นดีใจคันมีงานคันมีงานบวงสรวงงานอิหยังจังซี่เพิ่นสิดีใจ
โอ้เพิ่นสิโอ้แสดงให้
ครับ
แล้วเพิ่นสิแสดงให้เห็นเลย
เห็นเลย ครับผม
ปู่บ่ฝันแน่บ่ค่ะ
ฝันนี่เพิ่น เมื่อคืนนี่ก็ เมื่อเห็นแล้วมันก็ดีใจเนาะ
ครับผม
ค่ะ
มานอนมันก็บ่ใครจะรับเลยมารับเอาแตะขอนสิแจ้ง
ค่ะ
อืมครับ
อ่า
เออก็มามาแผ่เมตตาหยังให้เพิ่นจังซี่นะ
ครับผมครับ
มา
อืม
ไอ้ สวดคาถาบูชาเพิ่นแหน่จักหน่อยหยังจั่งซี้นะให้เพิ่นดีใจ
ครับผม ครับ
อืม
ก็เลย
อืม
นอนนอนก็ประมาณจักประมาณจักตีสามพู้นล่ะ
ครับ
ค่ะ
นอนไปผมก็คือจั่งมีแนวมามามาปลุก
อืม
ปู่ปู่ปู่ว่าซั่น
ครับ
คือนอนคือนอนโดนแต่เดียวนี่
โอ้
เออในใจก็อ๋อ
ค่ะ
ว่าสินอนมันไผมันมากวนอีกอะนะ
โอ้ ครับผม
กูหัวก็นอนเข้าใจเข้าใจมึงเข้าใจผิดอะกูหัวก็นอนในในความฝันนั่นนี่
<laughs> ครับ ครับผม
ครับ
ค่ะ
เออ ปู่ผมผมไอ้ ผมเอาของมาให้ว่าซั่น
อ๋อ
อืม
อืม
เอาหยังมาล่ะโยมก็เลยวาจั่งซี้นะ
ครับ
ปู่เพิ่งเฮาเฮาก็สิเสียบลงเนี่ยว่าซั่น
อืม
อย่าฟ้าวนอนอย่าฟ้าวนอนมาเอานี่ก่อนยังนอนว่าซั่น
ครับ
อืม
อืม ไอ้ที่ปู่ที่ปู่เว้ามื้อนั้นน่ะ
อืม
มันได้เบิดอยู่เด้อว่าซั่น
โอ้
เออมันได้เบิดอยู่ว่าซั่น
ครับ
ได้เบิดได้เบิดได้เบิดทุกโตอยู่แต่ว่าปู่ต้องสลับเอาเด้อว่าซั่น
อืม โอ้
เออปู่ต้องสลับเอา
อืม
ล่างอาจสิเป็นบนบนอาจสิเป็นล่างแต่ว่าต้องสลับใส่กันเอาว่าซั่น
ครับ
อืม
เออแต่มันอยู่ในหันละมันอยู่แถวนั่นละมันเป็นแถวอยู่ว่าซั่น
ครับ
อืม ตัวใดล่ะปู่
เออ
อืม
ที่ให้ที่ให้ไปมื้อนั้นมันก็เลขตัวเก่าเลขทองมันบ่
ครับผม
เออเลขพระเจ้าแผ่นดินมาถวายทอง
ครับผม ครับอืม
ฝันบ่ปู่
เก้า
เออ กัน
ฝันบ่ค่ะ
ฝันฝันฝันงวดที่แล้วเนี่ยก็นี่ล่ะตัวนี้ล่ะเพิ่นมาย้ำให้เฮาเพิ่นไปเข้าใจว่ามันมันเป็นตัวใหม่ก็เลยไปปล่อยตัวใหม่
อืม ครับ อืม ครับ
อืม
อืม
เลขหกศูนย์ก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
ถิ่มไปเลยเนาะ
อือครับ ลืมครับ
เออลืมไปเลย
เพิ่นถวายทองหลายปานใดค่ะปู่
แต่ว่า
เพิ่นถวายทองมาร้อยแท่ง
ร้อยแท่ง
เพิ่นเพิ่นให้บ่ให้ไอ้องครักษ์เพิ่นย่อลงมาในรังน่ะมันมีร้อยแท่ง
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เออแต่เพิ่นเอามาถวายเอามาตั้งทั้งโต๊ะนี่ ถวายก่อนสามสิบห้าแท่ง
อือ ครับ
กองละสิบแท่งนี่
อืม
อืม
แล้วกองอีกหนึ่ง
ครับ
อีกกองหนึ่งห้าแท่ง
อืม
เหลืองเออเหอเต็มโต๊ะ
สามสิบห้าแท่ง
อืม
เออสามสิบห้าแท่งเป็นทองแท่ง
ครับ
อืม ฝันดีตัวค่ะปู่
เออแล้วเพิ่น ก็ยังว่า ห้วยคันคันมาฝันต่องวดเนาะโยมพ่อเนาะ
ครับครับผม
เออ หกศูนย์บ่ได้ทิ่มได้เนาะแม่นบ่เออ
บ่ถิ้มครับ บ่ถิ้ม อือ
งวดที่แล้วเข้าหกศูนย์
อืม
เข้าหกศูนย์
บ่ถิ้ม
เข้าศูนย์หกหกศูนย์
ครับ ครับ
งวดนี้หนึ่งศูนย์ศูนย์ร้อยแท่งเนาะปู่
งวดนี้ เพิ่นเอามาร้อยแท่งนี่โยมแต่ว่าเพิ่นถวายแค่สามสิบห้าแท่ง
ร้อยแท่งแต่ อ๋อ
อืม
เออเพิ่นบอกว่าคันใส่เบิดสามสิบห้าแท่งนี่ให้โทรไปหาองครักษ์เพิ่น
หนึ่งศูนย์ศูนย์กับสามห้า โอ
อืม
้
เออแล้วบานเพิ่นสิเพิ่นสิเอาน้ำกลับมาถวายจนเบิดนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นสิคอยทยอยถวายจัง
โอ
ครับ
ซี่นะ
โอ
เอ้อเที่ยวนี้เพิ่นเอามาถวายถวายแค่สิบห้า
้
สามสิบห้าแท่ง
สามสิบห้า
ครับ
แสดงว่าเลขเข้าเลยนะปู่เนาะ
แท่ง
น่านั่นแหละ
อ่าปู่คือกัน
ก็มันเข้า งวดที่แล้วก็ยังคุยกับโยมว่า
ครับ
โอ้ครับผม
เสียดายอยู่นั่นน่ะ เออ มันเข้าแล้วเพิ่นมาย้ำว่ามันเข้าแล้วมันได้แล้ว
ครับ
ครับผม
แต่ว่าเฮาเพิ่นเฮาเพิ่นไปเข้าใจว่า
อืม
สามห้าเนี่ยมันมามันสิมางวดนั้นเนาะ
โอ
ครับครับ
เออ้
ครับ
เออที่จริงๆแล้วมันสิมางวดนี้
ครับผม
ไปเบิดปูปูสิอยู่ยากปูสิรักษายาก
ครับผมอันนี้ก็เป็น แนวทางของหลวงปู่นะครับ เอฟ ซี ครับผม
เออ
ฝันดีนะฮะฝันดีนะครับผมแล้วก็
ก็สิเบิดสองร้อยแท่งปูสิอาจสิรักษาบ่ได้
มีรอยพญานาคขึ้นที่วัดด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับผมอันนี้ก็เป็นทาง
มีคนมาปูรักมาปล้นยัง
ช่องได้มาทำเป็นครั้งแรกนะครับเนาะครับ
เออเพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นจะเอาพระนำไปเก็บรักษาไว้
งวดที่แล้วก็เข้านะครับศูนย์หกถูกมาสองงวดติดเลยนะครับสำหรับแนวทาง
เออแต่ว่าเพิ่นจะถวายมาก่อน
ปู่สำนักสงฆ์นะฮะรอยพญานาคนะครับเอฟ
สามสิบห้าแท่ง
ซี ครับผม
เออคันเบิดสามสิบห้าแท่งนี่เฮาไปหาองค์พระรักษ์
ครับทางช่องก็มีโอกาสได้มา ร่วมงานของหลวงปู่นะฮะงานบวงสรวงพอดีเลยนะครับเนาะ
องค์
ถือว่าโชคดีนะครับผมแล้วก็มีลูกแก้วเสด็จเองนะฮะ
คันองค์รักษ์เพิ่นรับทราบแล้วเพิ่นสินำมาโดยพระองค์เพิ่นเอง
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
ต้องถือไว้
ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวนำกลับมาถวายโดยพระองค์เพิ่นเอง แต่ว่ามาเมื่อนั้นมัน มันมีแปดสี่นี่เพราะหยังเพราะว่าพระราชินี